บุรีรัมย์กับ บี จี ปทุมเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ส่วนตัวเลยนะ
อ่า
อืม
เสียเวลาดูจริง
<laughs>
ปาปาใช่ไหม
อืม
อืม
ไม่ชนะใครมาติดต่อกันห้านัดในทุกรายการ
ปาปาซ้องให้คำหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยมันพัฒนาขึ้นมันไม่เสียประตูนะ
อ่า
อ่า
อ่าหกเกมเขา clean sheet นะอ่าปีนี้ลูก
อ่าอ่า อ่า
set play เขาตอบ drop ลงไป corner ลูกที่เคยได้ประตู
อ่า
ง่ายๆลูก set play ที่คู่ต่อสู้ไม่เสียฟาวล์บริเวณอันตรายให้
ก็หายไป
อืม
กับบุรีรัมย์บ่อย
ครับบิ๊ก
อีกหนึ่งคนที่น่าผิดหวัง
ครับ
ก็คือเชดาเยฟ
อ่า
ก็ดวลหนึ่งหนึ่งก็ไม่ผ่านใครนะ
ๆใช่
เลี้ยงไม่ผ่านเลยจ่ายบอลก็ฝากคืนหลังอย่างเดียว
ใช่
เหมือนเร่งไม่หมดนะ
ใช่
ไปดูบิ๊กแมตช์ที่ส่วนตัวเลยนะ
อ่า
อืม
เสียเวลาดูจริง
<laughs>
อุตส่าห์ตั้งใจนั่งดูเลยว่าเออมันจะเป็นการสู้กันของแท็กติกของผู้เล่นระดับชาติระดับทวีป
เออ
ใช่อะเป็น
บุรีรัมย์กับ บี จี ปทุมเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์
แล้วบุรีรัมย์เตะทุ่มหนึ่งไง
เออ
เลี้ยวภูลเตะสามทุ่ม <laughs> มันยังไม่จบแบบคนไปเออสองทุ่มแบบคนไปดูเลี้ยวภูลแล้วอะ
สอง อ่าใช่ใช่ใช่ ก็สิบเอ็ดคนแรกออกมาเนี่ยก็เหมือนจะจัดมาแบบกล้าๆกลัวๆทั้งคู่
ครับ
จัดมาแบบ safe safe อะไรเงี้ยก็เหมือนบุรีรัมย์เขาจะส่งดิออนคูสไปยืนแบ็คขวา
ครับ
อืมใช่
เพื่อไปประกบชนาธิปเลย
ใช่ครับใช่
อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเพราะว่าเจก็ถูกถ่างไปเล่นทางซ้ายเป็น
อืมเล่นเป็นวิง
ใช่
เหมือนให้มีพื้นที่เล่น
ครับ
ใช่
มากขึ้นแล้วก็ขยับเอารัตนากรใหม่คามิไปยืนกลางรับกับพีระดล
ครับ
ครับ
แล้วก็ในช่วงที่เล่นไปในระหว่างเกมก็จะมีอุ้มธีราทร
อ่าคอยสอดขึ้นมา
อืม
ขยับเข้าไปเป็น
เป็นตรงกลาง
อินเวิร์ดก็ไปเล่น
invert เข้าไปเล่นตรงกลางด้วยเกมรุกริมเส้นของบุรีรัมย์ตอนนี้ถือว่าฝืดมาก
ครับครับ ครับ ฝืดมากฝืดมากฝืดมาก
พี่จุนโบลิงกิกับแบงค์สุพนัทมันมันเทียบกับไอ้ไอ้ไอ้นิโคลาวปะ
อ่านิโคลาวนิ
เออใช่ใช่
ใช่ไหม
โคลาว
ใช่ใช่
กาโดโซ
อือฮึ
แล้วมันกลายเป็นว่ามันเหมือนมากึกมากกักพี่จุน
อ่า
มันสไตล์ไม่ได้เข้าไปในกรอบเก่งเป็น
อ่
เออ
สไตล์ที่เล่นด้านข้างเป็นธรรมชาติตรงๆ
า
อืม
อ่
แล้วมันสิ่งหนึ่
อ๋อ
า
งที่พี่สังเกตว่าเขาไม่เปิดพื้นที่ให้ให้ให้อุ้ม
โอเค
overlap เลย
อืมอ๋อ
ครับ
คือตรงนี้มันสำคัญมากเราไม่เคยเห็นธีราทรไปสุดเส้นเลยซึ่งบุรีรัมย์
ใช่ใช่ใช่
อืม
เป็นอย่างนี้มาสองสามเกมแล้วนะ
เออจริงนะ
ที่ไม่เคยเห็นธีราทรไปจนสุดเส้นหลังไม่
เกมกับเกมกับ บี จี เนี่ย
ใช่
พี่อุ้มบางเผลอๆเกินครึ่งสนามน้อยมากนะ
อ่
น้อย
เกินครึ่งสนามก็คือหุบไปอยู่ตรงกลางด้วยซ้ำ
า อ่า
ใช่
เออจริงพี่จุน
แพ็กเกมแพ็กเกม
เกมมันใช้บอลเดินทางเร็วไปหน่อยมากกว่าไปครองบอลในแดนคู่ต่อสู้
อืมอืม
ครับ
อืม
แต่วันนี้เกมนี้ที่ที่พี่บอกเฮ้ยมันมีเรื่องหนึ่งที่หลายคนลืมไปนะเรื่องของแมลง
อ่าใช่
มันก็
อ่า
ใช่
รบกวนในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของการเล่นเหมือนกัน
อ่าอ่าอ่าแมลงมันเยอะที่นั่นอ่ะ
เออจริงๆจริงๆสถานการณ์นี้มันไม่ควรมี
อืมอืม
โอ้โหมัน
อืม
นะแต่ว่า
ธรรมชาตินะพี่
ไม่จริงไม่นั่นแหละใครเป็นนักบอลจะรู้เลยพอวิ่งไปเนี่ยมัน
แมลงเข้าคออะ
ใช่เข้าตาเออ
ก็สารัตอะเข้าตาลงไปนั่งเลยอะตาแดงเลย
เออเออ
ใช่แต่โชคดีที่ที่เกมมันไม่หยุดบ่อยนะ
อะ
มันมันมาแมงเม่ามากับไฟอยู่แล้ว
อืม
ครับ
เออใช่แล้วตรงนั้นฝนจะตกอะไรด้วยนะมันก็
เออ ใช่ใช่ใช่
เยอะมากเยอะมาก
มานะอีกหนึ่งคนที่น่าผิดหวัง
บิ๊ก ครับ
ก็คือเชดาเยฟ
อ่า
ก็ดวลหนึ่งหนึ่งก็ไม่ผ่านใครนะ
ใช่
เลี้ยงไม่ผ่านเลยจ่ายบอลก็ฝากคืนหลังอย่างเดียว
ใช่
เหมือนเร่งไม่หมดนะมันไม่ใช่
ใช่
เอฟ ซี แต่ เอฟ ซี เก่งมากอะ
เฮ้ยเขาผมว่าเขาถนัดหน้าเป้ามากว่ะ
เออ
เออแต่เหมือน
ถ้าถามผมนะผมดู
เหมือนเขาโดนถ่างมาเล่นทางกว้างนะ
เออหน้าเป้าเป็นไงหน้าเป้าหน้าเป้า
หน้าเป้านั้นให้กูเจ็บคออีกแล้วตู่
<laughs>
คนละเป้าไอ้บ้าไอ้เป้าสายัน
อ๋อ
แต่รูป
โอเค
มึงไปดูช่องอื่นบ้างนะมึง
นี้ดูเลย
เฮ้ยผม เอฟ ซี เจผมบอกเลยผมนั่งดูบ่อย
โอเคนั่นก็เป็นเกมรุกของบุรีรัมย์ทีนี้
ครับ
จังหวะจุดโทษ
อ่า
ที่บุรีรัมย์ได้
อืม
อ่า
ก็ก็ชัดเจนนะ
ใช่
ชัดเจนโดนแขนอืม
ก็เป็นการแฮนด์บอลแล้วก็วี
ใช่ครับ
อาร์ เรียกไปดูแล้วก็
นี่ถ้าไม่ชัดเจนเปาเบิร์ดโดนอีก
อ่าก็ก็ถือว่าโอเคแต่ว่าจุดโทษกลายเป็นกิตติพงษ์ภูแถวเชือก
เออ อ่า เซฟได้
ที่ฤดูกาลนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะ
นี่เกมแรกเลย
อืม
เพิ่งลงเกมแรก
อืม
ครับ
แล้วเซฟเลย
ครับ
ชัดชัยไปเจ็บนะ
คือแปลกนะจังหวะมันมาหมดนะ timing การ
อ่า
อืมใช่ใช่
ยืนตำแหน่งพอความมั่นใจมันมาประตูสำคัญไง
ใช่ใช่แล้วพอเซฟจุดโทษได้หลังจากนั้นเซฟอีกหลายช็อตนะ
อ่า
อืมใช่
ใช่ใช่
เซฟอีก
หนึ่ง
ใช่ใช่
หลายช็อตนะจังหวะซ้ำ
ต่อหนึ่งออกมา
ใช่
ของสุภชัยจังหวะอะไรอย่างงี้นะก็ถือว่าทำได้ดี
คนที่ดีคนหนึ่งคือเจนลบนะผมว่าดี
นะกับกิติพงศ์
ลง
อืม
ลงมาเป็นตัวสำรองเออเปลี่ยน speed เกมแล้วผมเห็นเขาสับมันมีจังหวะสับแบบเฮ้ยปกติมันหมดไปแล้ว
มาเปลี่ยน speed ใช่เปลี่ยน speed อ่าอ่าคือเจนมันเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วไถไถไถไปเรื่อยอะ
อ่าปกติหมดไปแล้วอ่ะเออ
อ่าอ่าอ่าเน้นเน้นแข็งแรง
ใช่เน้นแข็งแรงเน้นแข็ง
ครับ
เอ่อสถิติของกิติพงศ์ก็คือเซฟจุดโทษได้
แรง
ครับ
ครับ
แล้วก็โดนยิงเข้ากรอบสี่ครั้งก็เซฟได้ทั้งหมด
ครับ
อืม
ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะทีนี้ถามพี่จุนว่าตอน
ใช่ใช่
ครับ
นี้บุรีรัมย์ของปาปาใช่ไหม
อืม
อืม
ไม่ชนะใครมาติดต่อกันห้านัดในทุกรายการเกิดอะไรขึ้นพี่เสมอในลีกสามนัดติดและแพ้ใน เอ ซี แอล สองนัด
คือเกมลุกล้วนๆเราพูดถึงเกมในในเรื่องของการกดดันคู่ต่อสู้เท่าไหร่ในกรอบ
อืม จ้ะ
เราไม่เห็นมีการเคลื่อนตัวที่มีมันเล่นหน้าตรงแหละที่บอก
อืม
อ่า
อืม
รู้ทั้งรู้เล่นอย่างเงี้ยเปิดเข้ามาดูบนย่าไม่อยู่คนนึงเอาสุภ
ก็เล่นแบบเนี้ยอืมอืม
อืม
ชัยมาเล่นหน้าเป้ามันก็เลยทำให้ความกดดันของคู่ต่อสู้แทบจะไม่มี choice กินตัว overlap ไม่มีแล้วในมุมที่พี่บอกปีนี้ลูก
อืม
set play เขาตอบ drop ลงไป corner ลูกที่เคยได้ประตู
อ่า
ง่ายๆลูก set play ที่คู่ต่อสู้ไม่เสียฟาวล์บริเวณอันตรายให้
ก็หายไป
อืม
กับบุรีรัมย์บ่อยๆ
ครับครับ
คือจุดเนี้ยพี่มองว่าบุรีรัมย์เองต้องเปลี่ยนโฉมในเรื่องของหน้าคู่แล้ว
อื
อืม
คือหน้าตัวเดียวทำไม่ได้
ม
หรือต้อง
ต้องลด
อืม
เปลี่ยนโฉมโค้ช
เอ่อการให้สัมภาษณ์โค้ชก็ยัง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 มุมมองเขาว่าโอเคนะปาปัสต้องให้คำหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยมันพัฒนาขึ้นมันไม่เสียประตูนะ
อ่า
อ่า
อ่าหกเกมเขา clean sheet นะ
อ่าอ่า อ่า
อ่าโอเคคุณอาจจะขายเกมรับที่ดีแต่อยู่บุรีรัมย์ไม่ได้เกมรับ
อ่
ใช่
บุรีรัมย์คือไอเดียเกมรุกที่คู่ต่อสู้พร้อมจะต้องปิด
า
ก็
ในเกมรุกของคุณ
ครับ
ก็อิชิอิปีแรกที่ทำอ่ะโดนบ่นอุบเลยอ่ะ
ใช่เล่นเล่น
ใช่
แล้วทีมเป็นแชมป์นะ
นำลูกหนึ่งปิดเกมเลยเอาตัวเอาตัวลงไปปิดเกมใช่เรา
ใช่ป่ะ โดนบ่นอุบเลย
อืม
จำอีทีอีกงั้นแล้วตอนหลังอีทีเปลี่ยนตัวเอง
ก็ปรับใช่
มาเล่นเกมรุกเยอะขึ้นยิงหนึ่งไม่พอ
อืม อืม
เขาก็เจอ
ต้องมีสอง
อืม
เขาก็ต้องเจอ
มีสาม
Head of Head Coach สั่งแหละ
อ่ะ
อืม
อืม
จุดหนึ่งแหละเขาอาจจะขยับไปเปลี่ยนตัวให้อะไรเงี้ยว่าคุณต้องทำอย่างนี้อะไรเงี้ย
อืม เออ
ป้าป้าก็เหมือนคนจัดรายการแหละนอกจากอธิบายคนดูแล้วต้องอธิบายให้พิธีกรดูด้วย <laughs> คือคือในเคสของปาป้าอ่ะผมว่าการทำงานของเขากับสุภชัยใจเด็ดอาจจะคนละคนละเวกัน
อืม เวใช่
เออ
เพราะว่าที่ผ่านโอเคอาร์อาร์มอ่ะไหลหลุดไปพักนึง
หายไปเลยนะ อ่าอ่า
อืม
แต่ว่าพอลงมาแล้วก็ยังเล่นแบบไม่เหมือนดาวซันโวไทยลีกปีที่แล้วอ่ะ
จริงๆอาร์มันไม่ใช่กองหน้าที่เป็นหน้าหน้าพึ่งข้าง
อ่
อ่า
หน้าที่มีคู่ต่อสู้คอยคอย
า
ต้องเป็นตัวเชื่อมนะ
ปักหลักมันต้องเป็นตัวที่แอบ
อ่าอ่าอ่า
อ่
ออกไปอ่า
ฟีมิโน่
า
ใช่จะเป็นตรง
ใช่ป่ะอย่าง
อ่าอ่า
นั้นมากกว่า
นั้นว่าอย่างนั้นว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
เออ
ใช่
อาร์มจะชอบอย่างนั้นมากกว่า
อ่ะ ทีนี้ถามพี่ตู่บ้างวงในแล้วแก
ครับ เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวมี FIFA Day พฤศจิกายนนี้ไหม
ผมมั่นใจนะคุณต้องดูทางที่มาของปาปาสก่อนอันนี้ผมไม่ได้แบบว่าอวยใครเลยนะ
อืม อื
อืม
ม
เขาถ่ายรูปคู่กับใครในโซเชียลน่ะ
อืม
คุณต้องรู้ว่าซีเขาเป็นซีไหนขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบขอโทษนะ
อ่า
อ่า
ครับคือถ้าถ้าบุรีรัมย์ไม่ระยำตำบอลบ้าแบบแพ้ท่าเรือ
อืม
อืม
ตกรอบแล้วก็ไม่ชนะไทยลีกแล้วมา
อืม
อืม
ตกรอบ เอ เอฟ ซี คือถ้าไม่ระยำตำบอลถึงขั้นนั้นอ่ะผมว่า
อ่า
อืม
ยังอยู่ไปต่อ
อ
อ่
เออืแต่อาจ
ม
า
จะแบบอาจจะอาจจะยังไม่เปลี่ยนอะไรเงี้ยอาจจะไปเปลี่ยนก่อนจบฤดูกาลอะไรเงี้ย
ไปดันไปเป็นที่ปรึกษา
อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าแบบเดี๋ยวมันจะกลับมาผมบอก
อืม
อืม
เลยนะ ยาวไปดูรูปเขาถ่ายรูปคู่กับใครอะผมบอกเลยว่า
อืม เขาถ่ายคู่ใครอ่ะ
โอ้โหบอกไม่ได้จริงผมผมว่าในโซเชียลน่าจะเห็น
บอกไม่ได้แล้วเขาถ่ายรูปเขาเอาลงเขาก็เห็นอยู่แล้วนี่
เออผมไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเขาโทรหาผม
<laughs>
อ้าวทีนี้อีกหนึ่งคนที่คนก็ถามหากันอดีตกัปตันของเมืองทอง
ครับ
สุพรปิณกตาโพ
อืม
อ่าอ่า
เจ้าตา
หายไปไหนวะพี่ตู่
สุพรก็จริงๆผมว่าเขาเล่นดีมากนะส่วนตัวผมชอบมากเลยแต่ปาป้าชอบเอารัตนากรไปเล่นแบ็คขวาผมก็ไม่รู้
อืม
อืม
ทำไมไม่รู้แบบคือวันที่เจอเมลเบิร์นซิตี้อ่ะรัตนากรเล่นแบ็คขวาคือไอ้นั่นแม่งพาทัวร์เลยก็เลยแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปแล้วเรียบร้อยเลย
อ่าอ่าอ่า ไม่หรอกต้าต้าเป็นบอลที่ชอบเล่นเกมลุก
อืม อืม
อ่าแต่ไอเกมเป็นสไตล์ที่เล่นเล่นเกมรับที่
เล่นเกมรับเล่นเกมรับอ่าเล่น
อ่าใช่
มีวินัยเกม
เกมรับ
ใช่
ต้าในเรื่องของ aggressive เป็นคนที่
อ่า อ่า
ยิงบอลยิงบอลอะไรเงี้ยเติมไปเงี้ยแต่มันก็เลยสไตล์คนละอย่าง
ใช่ใช่ใช่ คนละแบบกันคนละแบบกัน
อ่า
เนี่ยถึงบอกเขาเน้นในเรื่องของคนมีวินัยในเรื่องของเกม
เอออย่าว่าแต่ต้าสุพรเลยลีออนเจออกมาก็คนถามหาว่ามาดองทำไมอะไรอย่างงี้
เออ
เอาลืมไปแล้วเออใช่ลืม
เออ
เออ
น้องไปเลยเออใช่
เออ
ย้ายมานี่หว่า
เออเออ
ย้ายมาลีออนเจมได้ลงเป็นแมตช์สองแมตช์เองมั้ง
ทีนี้มาดูฝั่งของ บี จี กันบ้างดีกว่าผลเสมอของ
ครับ
บี จี เกมนี้ก็ยังถือว่าพี่ธงก็ยัง อยู่ในเกณฑ์ดี
ใช่
ครับ
นะกับการเสมอบุรีรัมย์ได้ก็ยังเกาะกลุ่มลุ้นแชมป์เหมือนเดิม
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยถ้ามองถึงศักยภาพเอางี้ถามพี่จุนตรงๆแล้วกัน
อือฮึ
กับนักเตะระดับทีมชาติครึ่งทีม
ครับ
นักเตะระดับเอเชียระดับ
อืม
อะไรเงี้ย
ครับ
กับเพราะวิธีการเล่นแบบพี่ธง
อืม
อืมอืม
ครับ
มันมัน บี จี มันจะยังไงพี่จุนทิศทาง
คือมันเป็นช่วงที่เหมือนโดมิโนอ่ะไม่มีมุ้ยอ่ะเจก็ยังไม่เต็มร้อยในความสมบูรณ์
อืม อืม
อืม
อืม
นะตังก็สลับกันเล่นนะเต้
อ่า
อืม
ก็จะเอาตำแหน่งไหนที่ชัดเจนอ่ะ
อืม
อืม
คู่หน้าจะใช้หน้าคู่หรือหน้าเป้า
จ้ะ หรือว่าหน้าเดียว
อืมอืม
ตัวเดียว
อ่า
อืม
มันมีมันมีแต่ละสถานการณ์ที่พี่ธงต้องคิดตลอดเวลา
อืม
ครับครับ
มันไม่มี fix ไปเลยว่าเอ้ยพร้อมจะใช้ได้ทั้งหมด
จ้ะ
แล้ววิธีการเล่นแบบนี้ไปเลย
หนอแบบฟิกทุกอย่าง
อืม
อ่าใช่
แล้วหยิบตัวใส่
ใช่ใช่แล้วค่อย
อันนี้มันแก้ปัญหา
อืม
ขยับใช่มันก็เลยเป็นช่วงสถานการณ์ที่จัดตัวแต่ละครั้งเหมือนแก้ไข
หมด
อ๋อเฉพาะหน้าไปอืม
สถานการณ์ ใช่พี่มองพี่มองพี่ธงทรงนี้นะ
อืม
แล้วแต่ว่าพี่มองว่าการที่พี่ธงไปเสมอบุรีรัมย์ได้นั่นคือธงที่ได้แล้วหนึ่งแต้มแล้ว
โอเค
อืมอืม
พอใจ อ่าแล้วค่อยมาเก็บสามแต้มในบ้านตัวเองอ่า
ในบ้านก็ว่ากันไป
ครับครับ
แต่ในสำหรับ
อืม
เอ ซี แอล เองพี่มองว่าตอนเนี้ยทำยังไงก็ได้ให้มันมีแต้มและมีความมั่นใจในการเล่นมากขึ้น
อืม
อ่
อ่า
แต่ละเกมแล้วสามแต้มทิ้งไหมโอเคโอกาสเข้ามันยากแล้วแหละแ
า
อ่า
ต่สามแต้มแต่ไอ้สามเกมที่เหลือเนี่ยต้องมีคุณภาพ
อ่
แล้ว
เพื่อให้ความมั่นใจมาต่อยอด
า
วิธีการหรือระบบการเล่นต้องชัดเจนขึ้น
ใช่
แล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับนักเตะ
ครับ
ใช่
เพื่อสมมติสมมติอะสมมตินะ
ครับ
อืม
ตกรอบ เอ ซี แอล แต่ว่าคุณมาเร่งในลีกได้เพราะว่าเอาความมั่นใจตรงนั้นต่อยอดมาไอ้สามแต้มหนึ่งแต้มไม่รู้แหละคุณต้อง
อืม อืม ใช่มาต่อยอดมา อืมใช่
อืมอืม
เอาให้ได้
ถูก
อ่าตามนั้น
ตอนนี้ก็เกาะกลุ่มหัวตารางอยู่มันยัง
ก็ยังได้อยู่
คือคือหลายคน
ตอนนี้มัน หัวตารางมันมีสี่ห้าทีมเลยนี่ที่มันคะแนนมันเออ
ใช่ใช่ใกล้ๆกัน คือหลายๆคนอาจจะมองว่า บี จี อ่ะปีนี้ไม่ค่อยดีแต่ถ้าไปดูตารางคะแนนอ่ะมันไม่ได้แย่นะแต่แค่มันเล่นแล้วแบบอาจจะแบบตะกุกตะกักไม่ไม่ไม่ดูเหนือกว่าอะไรเงี้ยเออ
อืม ขัดใจขัดใจ